จะฟ้องว่าวันที่เราไปคอนเสิร์ตอะทุกคน มีคนมาขอไอจีแล้ว <laughs> เราแบบเรายืนยืนอยู่เราแบบก็เห็นเขามองมาอะไรเงี้ย ตอนแรกก็รู้สึกว่าทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ แบบเขามองมาแบบมองมาบ่อยมาก แล้วก็แบบรู้สึกว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเขาถึงมอง แล้วสักพักก็แบบมีคนมาขอไอจีบอกว่าคนนั้นฝากมา <laughs> ก็คือเพื่อนขอฝากมาให้คนที่มองอะฝากมา แล้วเพื่อนก็แบบเพื่อนก็แซวแบบ อุ๊ย ฮอตว่ะ ฮอตว่ะ ใครมาจีบคิดว่าเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัย ก็ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต แต่ว่าหนูรู้สึกว่าวันนั้นหนูหล่อมากเลยนะ หนูแบบหนูหล่อมากเลยนะ หนูแบบแต่งตัวเท่มาก หนูใส่แมสแบบ แล้วก็เลยให้ ไอ จี Official <laughs> คือก็เบอร์เลยสิครับ